สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยก็ จะมา สาธิตการห่อ เหรียญตะกร้อแบบทรงยาวๆอย่างนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้ว จะเป็นการพับตะกร้อแบบกลมๆสั้นๆใช่ไหมคะ คลิปนี้หน่อยจะมา สาธิตให้เพื่อนๆดูเป็นตะกร้อทรงยาวขึ้นมาอีกนะคะ ลักษณะรูปสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน แบบกลมๆก็จะได้เป็นตะกร้อแบบ2แบบ เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีเป็นริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นสีต่างๆ ที่เราต้องการจะเอามาห่อ นี่หน่อยใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะคะ ดับเบิล เลือกสีที่เราต้องการมา แล้วก็จะมี เหรียญที่เราจะเอาไว้ใช้ห่อนะคะ เหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5แล้วแต่ว่าเป็นเหรียญที่เราอยากจะใช้ แล้วก็จะมี สายวัด กรรไกรนะคะ อุปกรณ์ในการใช้ห่อ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ อันนี้เราจะ ตัดริบบิ้นความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ในการพับตะกร้อยาวๆ อันนี้เราจะใช้ทั้งหมด 3 เส้นนะคะ เพื่อนๆก็ตัดมาให้ครบทั้ง3เส้น แล้วพับ ครึ่งเหมือนเดิม อันนี้หน่อยก็จะใช้เป็น สีผสมนะคะ คนละสีให้ดูเพื่อที่จะได้เห็นเวลาที่เราพับจะได้เห็น ง่ายๆนะคะ ถ้าเป็น สีเดียวกันบางทีอาจจะมอง ไม่ค่อยออก ก็เลยเอาเป็นคนละสีไปเลย จะได้เห็นภาพชัดๆ แต่ถ้าเป็นสีเดียวกันลักษณะการทำก็จะเป็นเหมือนกัน เนี่ยค่ะ พอได้มา3เส้นแล้วใช่ไหมคะ ตอนที่เราทำคลิป ของตะกร้อกลมใช่ไหมคะ เราใช้แค่2เส้น เอา เกี่ยวกันเข้ามาอย่างนี้แต่ว่าพอตะกร้อยาวเราจะใช้3เส้นนะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้พอเอาเส้นที่3ใส่เข้าไป เหมือนกัน เราจะทำ ฝั่งทางด้านซ้ายก่อนนะคะก็คือ ให้เอาริบบิ้น ทับลงไปข้างล่าง แล้วตรงสีม่วงเส้นที่อยู่ข้างบนเอามาทับไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำฝั่งขวาเส้นสีฟ้า เอาริบบิ้น ตัวที่อยู่ข้างล่าง พับขึ้นมาข้างบน แล้วเอาลงไปข้างล่างตรงสีม่วง แล้วเอาทับ สีชมพูไว้นะคะ เขาก็จะ แบ่งกันออกมาก็จะได้ฝั่งละ3เส้น แบบนี้ เนี่ยค่ะ พอรอบสองก็ทำเหมือนเดิม ฝั่งทางด้านซ้าย ฝั่งทางด้านขวา พอมาถึงตรงกลางเนี่ย แล้วก็เอาเส้นสีน้ำ ฟ้าเนี่ยทับ นี่นะคะเขาก็จะเริ่ม พอรอบต่อไป ก็ทำเหมือนเดิม ทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะลงก่อนเป็นเส้นแรกนะคะพอเส้นแรกลงแล้วก็พอเส้นที่สองเนี่ย ให้เขาขึ้นมาอยู่ ตรงกลางแบบนี้พอฝั่งทางด้านขวาเส้นที่อยู่เส้นแรกเนี่ยเราจะเอาขึ้นมา แล้วก็ พอเส้นที่สอง เนี่ยค่ะพอเส้นที่สามอยู่ตรงกลางเขาก็จะเริ่มโค้งแล้วก็ เอาเหรียญเข้ามาใส่ไว้ข้างในนะคะ ดึงเข้าไปดึงเขาให้แน่นๆ สานแบบนี้ไปจน ให้ริบบิ้นเราเหลือ น้อยนะคะ นะคะ จะทำด้านไหนก่อนก็ได้นะคะแต่ว่า จะต้อง ทำเหมือนเดิมแต่ถ้ากลัวงงก็ทำทีละข้าง เริ่มข้างซ้ายก็ข้างซ้ายก่อน ทำมา ก็มือดันเข้าไป เนี่ยเขาจะ พอพับมาจนถึงริบบิ้นเหลือน้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการ สอด เนี่ยเอาเส้นนี้สอดเข้าไปตามลายของเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สอดไปตามลายของเขาเลยนะคะ สอดไปจน ริบบิ้นเราจะสอดไม่ได้นะคะ แล้วก็ดึงให้เขาแน่นๆ ส่วนที่เหลือเราก็ตัดออกได้เลยนะคะ ก็จะเสร็จหนึ่ง อันเป็นตะกร้อออกมายาวๆ แบบนี้นะคะ อันนี้ผสมสีกัน อันนี้เป็นสีเดียว นี่ เป็นห่อเหรียญตะกร้อแบบยาวๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสั้นแบบกลม ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะ จะได้ พับ หลายๆแบบ เอาไว้ใช้ในงานบุญงานบวช ดูคลิปจบแล้ว ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์หน่อยก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ